มีเจ้าชายรูปงามองค์หนึ่ง กำลังจะขึ้นครองราชย์เป็นพระราชา แต่ตามกฎหมายของราชอาณาจักรนั้น พระองค์จะต้องผ่านพระราชพิธีอภิเษกสมรสเสียก่อน เจ้าชายจึงจะต้องหาผู้หญิงสักคนหนึ่งที่จะอภิเษกด้วย ดังนั้น ด้วยคำแนะนำของนักปราชญ์ผู้หนึ่ง เจ้าชายจึงตัดสินใจประกาศให้หญิงทุกคนในราชอาณาจักรทราบว่า พระองค์จะทำการคัดเลือกหญิงสาวที่จะมาเป็นพระราชินี โดยมีวิธีการของพระองค์เอง ในการคัดเลือกหญิงสาวที่คู่ควรที่สุด หญิงชราคนหนึ่ง ซึ่งทำงานเป็นข้าหลวงอยู่ในวังมานาน ได้ยินแล้วก็รู้สึกเศร้าใจ เพราะว่าลูกสาวของนางแอบหลงรักเจ้าชายมาเป็นเวลานาน เมื่อนางกลับมาถึงบ้าน ก็ได้บอกข่าวของการคัดเลือกกับลูกสาว นางตกใจเมื่อเธอบอกว่า เธอรู้แล้ว และตั้งใจจะไปร่วมการคัดเลือกในวันรุ่งขึ้น ในวันรุ่งขึ้น เมื่อลูกสาวของนางข้าหลวงเดินทางไปถึงพระราชวัง ก็พบกับหญิงสาวที่สวยงามมากมาย แต่ละคนต่างก็แต่งกายกันอย่างวิจิตรงดงามเต็มที่ หวังให้ถูกใจเจ้าชาย และแล้วเจ้าชายก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมประกาศว่า เราจะให้เมล็ดพืชกับพวกเจ้า และในระยะเวลา 6 เดือนจากนี้ไป หญิงสาวคนใดที่นำดอกไม้ที่งดงามที่สุด ที่เติบโตขึ้นมาจากเมล็ดที่พวกเจ้าได้รับไปนี้มามอบให้กับเรา หญิงผู้นั้นจะได้เป็นพระราชินีคนต่อไป ลูกสาวของนางข้าหลวงรับเมล็ดพืชของตนเอง และนำมันกลับมาปลูกในกระถาง ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ค่อยมีฝีมือในด้านการปลูกต้นไม้สักเท่าใดนัก เธอก็พยายามรดน้ำพรวนดิน และดูแลเอาใจใส่มันเป็นอย่างดีทุกวัน 3 เดือนผ่านไป ก็ยังไม่มีแม้แต่ยอดอ่อนของต้นไม้สักยอดที่จะงอกพ้นผิวดินขึ้นมา ลูกสาวของนางข้าหลวงพยายามทุกวิถีทาง เธอปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการเพาะปลูก แต่ไม่ว่าเธอจะทำอย่างไรก็ไม่เป็นผล และแล้ววันครบกำหนด 6 เดือนก็มาถึง ไม่มีอะไรเติบโตงอกงามออกมาจากเมล็ดพืชที่เธอได้รับมาจากเจ้าชายสักนิด หญิงสาวจึงไม่มีดอกไม้ที่จะไปให้เจ้าชาย เธอจึงบอกแม่ของเธอว่าเธอจะไปที่วัง ตามวันและเวลาที่เจ้าชายได้นัดไว้ หญิงสาวหอบกระถางที่ไม่มีต้นไม้มายังพระราชวัง ที่มีหญิงสาวคนอื่นๆรออยู่แล้วมากมาย แต่ละคนต่างก็มีดอกไม้ที่แสนงดงามอยู่ในมือ แล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย เมื่อเจ้าชายมาถึง ก็กล่าวทักทายทุกคนในห้องโถง เจ้าชายใช้เวลาตรวจดูดอกไม้ของหญิงสาวแต่ละคนอย่างพินิจพิเคราะห์ หลังจากที่ได้ทรงทอดพระเนตรต้นไม้ทุกต้น และดอกไม้ทุกดอก รวมทั้งกระถางที่มีแต่ดินเปล่าของลูกสาวนางข้าหลวงแล้ว เจ้าชายก็ประกาศว่า พระองค์ได้เลือกลูกสาวนางข้าหลวงเป็นพระชายา แน่นอนว่าหญิงสาวทุกคนที่มารวมตัวย่อมไม่พอใจ พวกเธอต่างก็ประท้วง ว่าทำไมเจ้าชายจึงได้เลือกลูกสาวของนางข้าหลวง ซึ่งเป็นเพียงคนเดียวที่ไม่สามารถปลูกเมล็ดพันธุ์ที่ได้รับจากเจ้าชายให้งอกได้เลย เจ้าชายอธิบายเหตุผลในการคัดเลือกว่า หญิงสาวคนนี้เป็นคนเดียวที่ได้เพาะปลูกดอกไม้อันมีค่าที่สุด ที่ทำให้เธอคู่ควรที่จะเป็นพระราชินีนั่นก็คือ ดอกไม้แห่งความซื่อสัตย์ เพราะเมล็ดพืชทุกเมล็ดที่เราให้พวกเจ้าไปวันนั้น ล้วนแต่เป็นเมล็ดที่ฝ่อทั้งนั้น ไม่มีต้นอะไรจะงอกออกมาได้หรอก อย่าว่าแต่ดอกไม้เลย